เรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้วันพุธที่เก้านะคะลูก วอะนอวัน พออุทอพุธ ทออีทีทีเอกที่วัดหนึ่งนิ้วนะคะ เลขเก้าวันนี้วันพุธที่เก้า วัดหนึ่งนิ้วเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กออุมอกุม พออาภา พออะนอพันนะคะพออะนอพัน ทอการัน ตอการัน วัดหนึ่งนิ้วพศนะคะพศ จุด พจุดสจุดวัดหนึ่งนิ้วสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อ่าเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียนเลข หนึ่งไทย อ่าเว้นหนึ่งบรรทัดเขียนเลขหนึ่งอาราบิก อ่าคุณครูไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่าวัดหนึ่งนิ้ว อ่าเด็กๆสามารถทำเองได้แล้วนะคะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ต่อไปเขียนวิชานะคะวันนี้อังกฤษ ออ่างแม่นอากาศ งองู กอไก่ รอรึ สอฤษี อ่านว่าอังกฤษนะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆขีดเส้นใต้สองเส้น เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งกันนะคะจงโยง ชง โยง คำ ศัพท์ ตัว พิมพ์เล็กนะคะ ไป หา ทัว พิมพ์ ใหญ่นะคะ อ่า จอโองอจง ยอโองอโยง คออำคำ สออะปอสับ ตอการัน ตออัวตัว ปออิมอพิมพ์ ปอการัน ลอเอกกอเล็ก ปอไอไป หออาหา ตออัวตัว ปออิมอพิมพ์ พอการัน หอยอไอใหญ่ ใหญ่เอกใหญ่ จงโยงคำศัพท์ ตัวพิมพ์เล็ก ไปหาตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อ้าวเริ่มคำที่หนึ่ง อ่า ให้เด็กๆวัดสี่นิ้วนะคะลูก อ่า วางมือลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นะ อ่า วางลงไป แล้วหนูก็จุดไว้นะคะลูก อ่า แล้วหนูก็เขียนที่หนูจุดนะคะ อ่า ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่า B E E ต่อไปนะคะ G U N กันปืนนะคะ อ่า L E T เลขขานะคะ ต่อไป L E G เลขขา อ่า G U N การปืนนะคะ ต่อไป B E E B ผึ้งนะคะ อ่า อ่า ตรงนี้ E Y E I ตานะคะ อ้าว ตัวต่อไป N E T เน็ต ตาข่ายนะคะลูก อ่า ต่อไป ฝั่งนี้ C A T cat แมวนะคะ ต่อไป M A T mat เสื่อนะคะ ต่อไป N E T net ตะข่าย ตัวสุดท้ายของหน้านี้นะ C A T cat แมว ต่อไป M A T mat เสื่อนะคะ V A N van รถตู้นะคะ เด็กๆวัดสี่นิ้วอีกนะลูก วางลงไปเลยนะคะ วางให้ติดตัว N เลยนะ อ่า แล้วก็จุดลงไป อ่า H E N N แม่ไก่นะคะ ต่อไป D O G dog สุนัขนะคะ คำต่อไป F A N แฟนพัดนะคะ ต่อจากนั้น H E N อ่า H E N N แม่ไก่นะคะ ต่อไป V A N แวนรถตู้นะคะ อ่า ต่อไป F A N แฟนพัดนะคะ ต่อไปฝั่งนี้ D O G dog สุนัขนะคะ เด็กๆเขียนให้ตรงแถวเนาะ ต่อไป E A R เยียหูนะคะ อ่า เยียหู อ่า P E N เป็นปากกานะคะ ต่อไป E G G X ไข่นะคะ อ่า อ้าว E A R เยียหูนะคะ ต่อไป R A T rat หนูนะคะ อ่า rat หนู E G G Egg ไก่นะคะ อ่า ต่อไป P E N เป็นปากกานะคะ R A T rat หนูนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆ อ่า เขียนชื่อนะคะ อ่า สระเอ เขียนชื่อแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ อืม อ่าเด็กๆมาดูนะคะ อ่าคำที่หนึ่ง E Y E I ตา อ่าคำที่สอง G U N กัน ปืนคำที่สาม L E G เลขขา B E E B ผึ้ง N E T net ตะข่าย M A T mat เสื่อ C A T cat แมว อ่าเรามาดูตัวพิมพ์ใหญ่กันนะคะ ตัวที่หนึ่งเด็กๆชี้ตามไปด้วยนะคะ B E E B ผึ้ง L E G เลขขา G U N กัน ปืน E Y E I ตา C A T cat แมว N E T net ตะข่าย M A T mat เสื่อนะคะอ่าเรามาเริ่มโยงกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆชี้คำที่หนึ่ง E Y E I ตาคำไหนเอ่ย อ่า E Y E I ตาเด็กๆดูซิตัวพิมพ์ใหญ่ E Y E I ตาอยู่ไหนเอ่ย อ่าเด็กๆดูลงมาทีละตัวเลยค่ะเจอแล้วยังเอ่ย อ่าถ้าเด็กๆเจอแล้วให้หนูเอาไม้บรรทัดนะคะลูกอ่าวางลงไป นะคะอ่าเสร็จแล้ว ลากด้วยไม้บรรทัดเลยนะคะอ่า E Y E I ตาจากคำศัพท์ตัวพิมพ์เล็กไปหาคำศัพท์ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่าต่อไปคำที่สอง G U N กันปืน อยู่ไหนเอ่ย อ่าใกล้เจอแล้วลากไปเลยค่ะ G U N กันปืน ต่อไป L E G เลขขา อ่า L E G เลขขาเด็กๆดูสิคะตัวไหนเอ่ย อ่าถ้าเจอแล้วไอ้เด็กๆลากไปเลย L E G เลขขา ต่อไป B E E B ผึ้ง อ่า ขึ้นต้นด้วยตัว B อยู่ไหนเอ่ย B E E B ผึ้ง อ่าเจอแล้วเด็กๆลากไปเลยค่ะ ต่อไป N E T net ตะข่ายอ่าดูซิอยู่ไหนเอ่ยขึ้นต้นด้วยตัว N N E T net ตะข่ายเด็กๆลากไปเลยค่ะใครเจอแล้ว ไป M A T mat เสื่ออ่าเหลือสองตัวคำไหนเอ่ย M A T mat เสื่อเจอแล้วลากไปเลยค่ะ คำสุดท้าย C A T cat แมว อ่า เหลือคำเดียวแล้ว เด็กๆลากไปได้เลยค่ะ C A T cat แมว ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อ้าว เรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ เอาตัวพิมพ์เล็กก่อนนะ V A N van รถตู้ D O G dog สุนัข H E N Hen แม่ไก่ F A N fan พัด E A R ear หู E G G egg ไข่ R A T rat หนู P E N pen ปากกา อ้าว เรามาดูตัวพิมพ์ใหญ่กันต่อนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งเลย H E N Hen แม่ไก่ F A N fan พัด V A N van รถตู้ D O G dog สุนัข P E N pen ปากกา E A R ear หู E G G egg ไก่ R A T rat หนู อ่า เดี๋ยวเรามาโยงกันเลยนะคะ อ้าว เด็กๆชี้คำที่หนึ่งเลย V A N van รถตู้ อ่า เด็กๆชี้ตัวพิมพ์เล็ก แล้วเด็กๆอ่านตัวพิมพ์ใหญ่ด้านหลังสิลูก V A N van รถตู้อยู่คำไหนเอ่ย ใครเจอแล้วเอาไม้บรรทัดวาง แล้วเด็กๆลากมาเลยค่ะ V A N van รถตู้ D O G dog สุนัข อ่า D O G dog สุนัข อ่า เด็กๆอ่าดูสิคะ ขึ้นต้นด้วยตัว D อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วเด็กๆลากมาเลยค่ะ D O G dog สุนัข ต่อไป H E N Hen แม่ไก่ อ่า ขึ้นต้นโดยตัว H H E N Hen แม่ไก่ เด็กๆดูสิลูก อยู่คำไหนเอ่ย เจอแล้วเด็กๆลากไปเลย H E N Hen แม่ไก่ อ่า ต่อไป F A N fan พัด อ่า เด็กๆดูซิตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ไหนเอ่ย F A N fan พัด เจอแล้วลากไปเลยค่ะ ต่อไป E A R ear หู อ่า ขึ้นต้นด้วยตัว E A R อ่านว่า ear หู ไก่เจอแล้วลากไปเลยค่ะ ต่อไป E G G egg ไข่ อ่า อยู่ไหนเอ่ย อ้าว ลากไปเลยค่ะ E G G egg ไข่นะคะ ต่อไป R A T rat หนู อ่า R A T rat หนู เด็กๆดูสิคะตัวที่เหลือ อ่า เจอแล้วลากไปเลยค่ะ R A T rat หนู ต่อไปตัวสุดท้าย P E N pen ปากกา อ่า ขึ้นต้นโดยตัว P อ่า เหลือตัวสุดท้ายแล้วเด็กๆก็ลากไปเลยค่ะ P E N pen ปากกา เสร็จแล้วเด็กๆฝึกอ่านและตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ อ่า พบกันใหม่กิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย